นะ ก็ดูเลยนะครับ แท็กซี่คนเมืองไทยก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ไป เรามาถนน นครสวรรค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทานเกาเหลาเนื้อ ตุ๋นอีกแล้วที่นางเลิ้งครับ นี่คือเมืองเก่านะครับ ตลาดเก่า สวัสดีครับ สี่ที่ครับ ครับ สวัสดีครับ ช่วงมาตอนเที่ยงวันทำงาน คนเยอะมากเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าอร่อยดี เนื้อตุ๋นนางเลิ้งครับ เรามานั่งยืนรอคิวก่อนนะครับ ไปเดินดูของตลาดก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวฉันยืนเฝ้าตรงนี้ให้ นั่งได้นั่งครับ นะครับ รอคิวนั่งก่อนครับ ในช่วงที่ รอเก้าอี้ก็ จะพาเพื่อนๆไปเดินตลาด นางเลิ้งก่อนนะครับ โอเค ต่างชาติก็มาเยอะแยะไปหมดเลยครับ วันนี้คือเป็นวันอังคารนะครับ วันที่2การทำงานครับ เฮียเขาเปิดวัน จันทร์วันอังคาร แล้วก็หยุดวันอาทิตย์ครับ นะครับ เป็นโครงการชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ย่านนางเลิ้งประจำปี 61 นะครับ อันนี้ผมพาเดินมา ถนนใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าผมจะรอ โต๊ะว่างอะครับ เพราะว่ารอคิวอยู่ อันนี้ก็คือ ถนนนครสวรรค์นะครับ ปากซอยตลาดนางเลิ้งนะครับ ก็จะอยู่นครสวรรค์6กันครับ ว้าว อันนี้ก็จะมีป๊อปเปี๊ยะทอด มีของทอดขายครับ เอ๊ะวันนี้ ผลไม้ไม่มาขาย อันนี้คือขนมโบราณขนมถุง อันนี้คือข้าวแกงโหข้าวแกงหลากหลายมากเลยนะครับ อันนี้ร้านข้าวแช่เพชรบุรี ข้าวหมกข้าวแช่ ภาษาบ้านเรา ตรงนี้ก็เป็นแผงเนื้อนะครับ ตรงตลาดนางเลิ้งนี่เขาก็จะมีที่นั่งนะครับ เรียบร้อยดีเลยทีเดียว เพื่อนๆครับ ตลาดสดนี่เป็นอะไรที่ของกินอร่อยมากเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ภายในตลาดนางเลิ้งเนี่ยนะครับ ก็จะมีศาลสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ตรงตลาดนางเลิ้งด้วยนะครับ สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธาก็มากราบสักการะขอพร เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สมเด็จเตี่ยครับ นะครับ ข้างบนเป็นโถลงเป็นหลังคา กว้างๆเลยนะครับ ไม่ร้อนครับ อันนี้คือแผงว่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปฝั่งโน้นดีกว่า ตาชั่ง อันนี้เป็นแผงอาหารสดโอ้เข้าไปไม่ได้อะได้อยู่ อืม นะ นะครับ ไข่ไก่หอมกระเทียม มีตัวเล็กตัวน้อยด้วย ข้าวหน้าไก่นะครับ ผมสังเกตว่าที่ตลาดนางเลิ้งเนี่ยนะครับมี ขนมของหวานเยอะมากเลยครับ อันนี้อร่อยมากเลยนะครับ อ๋อตรงนี้ผัดไทย น่ากินเชียว ตรงนี้คือเมี่ยงคำ เจ้าประจำเจ้าเดิม ว้าวของทอดก็น่ากิน ลูกชิ้นปิ้ง โอ้ ปลาแนม แผงผลไม้นะครับ ขนม ผมก็จะบอกว่าที่จริงขนมไทยนี่เยอะมากนะอันนี้ร้านหนึ่งนะครับ เดินไปอีกก็จะมีร้านใหญ่โตนะครับ ที่เฮียเขาขายของกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ นี่ขนม นี่นะครับ ตลาดนางเลิ้งครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไป รอเกาเหลาเนื้อนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาก็ชอบมาเดินเที่ยวเหมือนกันนะครับ ว้าว <chuckles> Theater yeah นะครับสำหรับคลิปวันนี้ขออนุญาต ยังครับเดี๋ยวถ่ายก๋วยเตี๋ยวให้กินก่อนนะครับ นี่เฮียป่าเขาเอาโกเลี้ยงมาให้แล้วครับ เดี๋ยวเราก๋วยเตี๋ยวนะครับ อิ่มแล้วครับ อันนี้คือเกาเหลานะครับ แล้วก็เพื่อนก็ทานก๋วยเตี๋ยว อันนี้เขาก็ทานเขาครับ ป่าเขาเป็นคนที่แข็งแรงมากเลยนะครับเก็บตังค์เก่งมาก
107
ฮะ หิวใช่ไหม ผู้คนยังล้นหลามนะครับ ตอนนี้บ่ายๆแล้วก็ยังมีคน มาที่ร้านนี้เหมือนเดิม ไป อันนี้ก็คือ ของฝาก ขนมเทียนแม่อรุณที่นางเลิ้งนะครับ อันนี้คือโรงหนังเก่าเฉลิมไทยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอยุติ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ
สมัยก่อนผมทำใหม่ๆ แล้วเมื่อปีที่แล้วตัว300ตอนนี้กลายเป็นเหลือ1,000หากินยาก